ค่ะ วันนี้แอดนาเดียพาทัวร์นะคะ อุ้ย เสียวเสียว
เราจับได้แต่มือหลุดเพราะร้อน
พี่เราขึ้นมาสูงแล้ว
ขั้นที่ 1,250 นะคะ
โอ้ ขาไม่มีแรง เสียงหายใจแบบแรงมาก
ขั้นที่ 2,899
โอ้โห อึ๊บ ยา
เข้าไปตรงนั้นก่อนนะช่วย
สูง
เข้าไปตรงกลาง
มีอุโมงค์ด้วยเหรอคะ โอ้ มันเป็นน้ำทั้งสองฝั่งเลย ก็ยังหายใจแรงอยู่นะ หุบไม่ได้ มันเป็นน้ำหรือว่า น้ำโดยธรรมชาติเหรอ แต่สูงมากชันมาก ถ้าไหลลงได้ไหม ถ้าไหลลงได้ไหมคะ ยอดมะปราง มีแอร์เหรอ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าอุโมงค์นะคะ โอ้ ถ่ายภาพได้ไหมเนี่ย เป็นเครื่องอะไรอะ น่าจะเป็นเครื่องระบายอากาศที่อยู่ข้างใน โอ้โห อุโมงค์เตี้ยมาก
เขาไม่มีปัญหากับเราเท่าไหร่
ใช่ เรา เดินผ่านได้สบายเลยสำหรับคนสูงที่ไม่เกิน 155 เซน ไม่ต้องก้มน้องเดียไม่ใช่ถึง สมมุติ อ๋อ แคบจังเลย อ๋อ โอเค เดี๋ยวไว้พักก่อนนะคะ มีอันนี้ด้านใน เล็กๆนั่นคืออะไร
รุ่นเราไม่ต้องก้มค่ะ
แหมพี่ก็กลัว นาเดียไม่น่าขัดเลย
ถ้าทุกคนมาวิวข้างบนนี้นะคะ ทุกคนก็จะเจอกับนี่ค่ะ ข้างหน้าของเราก็เป็นรูปปั้นของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ที่มีไก่เยอะๆเนาะซึ่งเราไปกราบไหว้แล้วกันเมื่อกี้ ไกลสุดลูกหูลูกตาโน่นนะคะ เราจะเดินทางลงกันละ ซูมนะคะ ซูมนะคะ ความสูงนะคะ ซูมเข้าไปค่ะ bye bye หน่อย ขาหน้าสั่นเลยอะ